สะเอกะสบายดีจ้าค่ะสบายดีพี่น้องจ๋า พาเบาเสือมาเล่นกับอาริส ทำการคุ้นเคยเข้าไว้เดี๋ยวก็จะได้อุ้ม
จะไปไหนล่ะ
หลังบ้าน
อยู่หลังบ้านครับ
แม่ อาริส อาริสเอ้ย อาริสไปมาหาโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย
ไปต้มน้ำอาบไม่เที่ยวไปอาบน้
สวัสดีปะลุงก่อน
ำสบายดี
สบายดี
สบายดีบ๊ายบาย
สวัสดีเออ
บ๊ายบาย
เริ่มแล้ว เริ่มแล้วนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
เออ
บ๊ายบาย
ยังหมูเว้นเห็นพ่อแง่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 อยู่เหรอ
พอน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  นี่เนี่ย อ่ะพอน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 ติ้งตองติ้งติ้งตองติ้งติ้งตอง อ่ะพอนพอนพอน
สบายไปใส่ใส่
ออกนะ เธอสองคน พอเราไปใส่มันอยู่นี่ สบายดีเด้อพี่น้องเอาสิสบายดีเด้อ เอาสบายดี เอาสบายดี
ปะลุงสบายดีจ้า
เอามือมาสองอันเออเอามือมา
เดี๋ยวหนูก็มีฟันกินขนมแล้วนะปะลุง ปะลุงเตรียมเงินไว้ให้หนูซื้อขนมเลย
ใกล้สีเขียว
ใกล้สีเขียวยิ้ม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 
อ่ะยิ้มยิ้ม
ยิ้มยิ้มยิ้ม
อ่ะยิ้ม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  เย้
เก็บไป
บึ้นบึ้นขี่บึ้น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 ขี่บึ้นบึ้น
บึ้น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 
เบิ่งพี่น้อง
ยอมฟ้ามือเมื่อกี้
อุ้มอุ้มเทือสองเทือแต่ก็คุณเดียวก็คุณเคย แต่ปะลุงจ๋า ปะลุงจ๋า
บึ้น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  บึ้นบึ้น บึ้นบึ้นบึ้นขึ้นขึ้น ขึ้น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 
ปะลุงจ๋า
ขึ้นขึ้น ขึ้น
ปะลุง เดี๋ยวหนูมีฟันแล้ว เดี๋ยวหนูมีแขวแล้วอะสิ
สบายดี
สบายดีปะลุงบ๊ายบายบ๊ายบาย
ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายเอาบ๊ายบายเร็วๆเร็ว อยู่กับไผ่
ทิ้งทิ้ง
อลิสอยู่กับไผ่
ทิ้งทิ้งทิ้งบ่เห็น
หืม
ทิ้งทิ้งทิ้งได้ดิ่งทิ้ง ดิ่งทิ้งทิ้งได้ดิ่งทิ้งโอ้บังจุดตัวอยู่ โตโตโตอยู่ไส
มีการสงสัย
โตโตอยู่ไสโตโต
มีการสงสัยเกิดขึ้น
โตโตอยู่ไส
บ่ ปะลู ยิ้มหน่อยสิวะ ยิ้มหน่อยสิจ๊ะเอ้ย หอมด้วย อืมแน่เริ่มคุ้นเคยเล่น ได้อุ้มเทื่อสองเทื่อนี่ก็ย่ามีแล้วบาดนี้
จริงจริง จริงจริงอ่ะตบมือซะตบมือจ้าฉันก้าวไม่ตาย
ตบมือลายไปลายน้ำอ้อย <laughs> ยังไงก็ยังงงอยู่
มือลายไปไล่นำโอ้ย ตบมือได้
ตบมือลายไปลายน้ำอ้อยน้ำอ้อยย้อยเต็มมือเต็มตีน
จริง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  บ่คุ้นหน้าเทื่อซ้ำแม่นผู้ใดนี่หืแม่นผู้ใดนี่
อ้อยไปหาไก่มาต้ม
แม่นผู้ใดนี่แม่นผู้ใดนี่แม่นผู้ใดนี่ ไก่ต้น
ไม่ช่วยเว้ย
เป็ดเขาแห่งตายห่า
ไม่ ไม่สู้บ่บ่ซอยดอก ฮะ
จริง
บ่ซอยดอกเอาไป
จริง
เอาไปเลย ไปอยู่เวียงพุ่น ไป
ไปอยู่น้ำเลยเนาะ
ไปอยู่เวียงจันทน์พุ่น <laughs> มีการสงสัยเกิดขึ้น
ไปอยู่
<laughs> มึงแล้วมึงอีก
ไปอยู่ ไปเวียงจันทน์
<laughs> ไป
ไปเวียงจันทน์นะ
ไป ไป
ไปเวียงจันทน์
ไปมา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 
ไปเวียงจันทน์
มา
ไปเวียงจันทน์ละไปเวียงจันทน์
ไปบ่ ฮะ มากับแม่ใหญ่มา
เวียงจันทน์ไปเวียงจันทน์
มากับแม่ใหญ่ มากับแม่ใหญ่มา
จันทน์เดินเทงเทง
ยังยังบ่ ยังบ่ล้มเลิกการเบิ่งหน้า
ฮะ อาแม่นผู้ใดนี่ฮะ
<laughs> มีการสงสัยเกิดขึ้นอืม
แม่นผู้ใดนี่ฮะ แม่นผู้ใดดิ่งติ้งดิ่งติ้งติ้ง ตบมือเลยตบมือเลย ตบมือเลยกับฟังข่าว
<laughs>
แม่นผู้ใดนี่ แม่นผู้ใดนี่ จะอยู่กับผู้ใด
คันผู้บ่เคยเห็นนี่พี่น้องรับรองหายแล้วนี่นะ
จะอยู่กับผู้ใดนี่
บี้แล้ว นี่ก็ดึงมือพ่อไว้ไว้
จะอยู่กับผู้ใดนี่
ดึงพ่อไว้ไว้บ่อยากปล่อย
ว่า ว่าเห็นพ่อจะให้ เห็นหน้าพ่อแล้วก็ให้ใส่
<laughs> เดี๋ยวก็คุ้นแล้วนี่
ติ้งติ้งติ้งนะดิ้งติ้งติ้งตบมือเลยละตบมือเลย
ไก่ย่างถูกเผาเจ้าก็โดนไม่เสียบเสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวา ร้อนจริงๆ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  เฮ้ย
เจ้าว่าใหญ่ขึ้นกว่าเก่าหลายอยู่จ้ะ
เฮ้ย
ฮะ
เจ้าอุ้มเป็นอะไรตัวจมอยู่บ่
โจมอยู่ไหนเออ โจมอยู่ไหน
เฮ้ยหนีปลาดอกเว้ย
อุ้มเบิ่งมันใหญ่
เออ
หนีปลาแล้ว
โจมอยู่ไหนนี่
เปลี่ยนนมให้ใหม่นะรู้สึกว่าเบ่ง
เออ ดิงดิงอะดิงดิงดิง
<laughs>
ดิงอะดิงดิงดิงจะอยู่กับไผนี่
หัวฟาดพื้นตึ้ม
ฮะ
แม่เพิ่นเฮ็ดหัวฟาดพื้น
เอา
แม่ชงนมอยู่ผมหงายตังหงให้
เพิ่นเพิ่นอยู่ในคอกบ่
อยู่ในคอก ขี้ดื้อเพิ่นเนาะ
หัวฟาดค่ะ ดื้อหลายหัวฟาดนะ
เงินออกก่อนสิไปซื้อจิ๊กซอว์ให้
ฮะ
ตัวมันนุ่มๆอยู่สวรรค์นี่อยู่ในไอเต็ก
ฮะ ฮะ ฮะฮะ ฮะ เออมันมีตัวนี้
มีแต่อยู่ในไอเต็กเขาอะ
จิ๊กซอว์นี่สำหรับเด็กน้อยเขาคานลิ้นใช่ไหม
มันนุ่ม
แมน
เงินออกก่อนสิไปซื้ออยู่สวรรค์
แผ่นเท่าได้ แผ่นเจ็ดสิบพันหรือแปดสิบโมเมนต์ขึ้นละแสนแล้วที่บอก
แม่น อันใหญ่ตรงข้อมันประมาณพันสองพัน คิดว่า มันเป็นพวก
มันขายเป็นแผ่นนะขาย
มันมันเป็นแผ่นแล้วมันมันจักแมตรอันนี้มันมีสามสี่อัน
แมน แมน
แผ่นธงหนึ่งมันมีสามสี่อัน
พุ่นเพิ่นเบิ่งแม่ใหญ่จูงงัว ปกติ ไปเล่นนำแม่ใหญ่เพิ่น
ดิ้ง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 
เออบ่ให้เลย
ดิ้งดิ้งแล้วเบิ่งหน้าคอยอีกลูก จุ๊
อ่ะพอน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 
จ้ามันจ้าจริงจ้า
พอนพอนพอน
จ้าจ้า
พอนเอ้ยพอนนะแม
จ้าจ้า
่ตึงตึงตึง ตึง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  ตบมือลายตบมือลายบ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 าย
นี่
บายบาย บายบายเร็ว เงียบยังงงอยู่
ยังงงอยู่อยู่กับไผ่
บายบาย หากกินข้าวแล้วนอนนอนตื่นแล้วกัน
ยังงงอยู่กับไผ่ อ่ะ ยังงงอยู่อยู่กับไผ่อืม
อืม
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 อืม อืมอืม แต่ยังงงอยู่บ่อยู่กับไผ่
อันยิ้มนะแม่ชีหน้าบูดได้เลย
อืม อืม
อย่าหน้าบูดลายวันนี้คุณลืมหรือยัง พูดเสียงผ่าบึมบึม
ฝนสิตกมื้อแลง
อืม
ขาว่ามัน ขาว่ามันข้าวต้มมัด
อืม
อืม
อืม อืม ฟ้าห้องอยู่ใส่ฮะ เวลาฟ้าห้องอยู่ใส่ ฟ้าห้องดังๆอยู่ใส่ อืม อืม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  อืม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  อืมอืมอืมดิ้ง ดิ้ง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  ดิ้ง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 
มึงเชื่อเลย
ดิ้ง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 ดิ้งดิ้ง ดิ้ง ยังไงหัวเขา
พี่จ๋า บอกว่าจะมาขอมัน ปีนี้เลิศที่วันจันทร์น้องละวันตั้งตารอ
อาเชีย เงินเรายืมเจ้าร้อยหนึ่ง
อกว่า หวันไหว หวันใจผู้ชายรูปรออายแม่อายเพื่อนอายพ่อ รอก้นสายบัว น้องอายเขานะ ไปปะ
เคยอยากหยอกอยู่ไหน หัก
ไปปะ
หยอกยิ้มหักบ่
ไปปะไป
ยังบ่อยากพาไป
ไป เออเริ่ม <laughs> อย่านะ อย่านะ เปล่านะเข้ามาเองฉันเปล่าชวนนะ เข้ามาเอง ไปสิมาเบิ่งหยังไปโลด
<laughs> เบิ่งหน้า
อย่ามองตาได้ไหมถ้าเธอไม่แคร์
เบิ่งแท้เบิ่งว่า ไป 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 ไปนำบ่ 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 ไปนำข่อยบ่ แล้ว เอ้ย เอ้ย ยังนะโอ้ยยังบ่คุ้นนะ ยังบ่คุ้นนะเด้อพุ่นน่ะ เอ้ย
ใครนะ
เอ้ย
บัดคนผัดญาติบัดผีผัดโบญาติงงเด้อ
คนดีที่คุณ
บัดคนบัดบ่ไปน้ำบัดคนผัดญาติเอ้านางอันนี้ อยู่กับผีแท้ๆบ่ย่านโอ้ย
อ่ะบ๊ายบายดูบ๊ายบาย บ๊ายบาย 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 บ๊ายบายไป
จูบล่าจูบล่าจูบล่าไหนไหน
บางเทื่อมันก็เฮ็ดอยู่
โอเค
เฮ็ดคิ้วยุ่งแท้ลูกฮะ เฮ็ดคิ้วยุ่งแท้ ฮะ
ซ้อนหลายอย่างแล้วแล้วมันลง
อืม
ตัวมือลายบัดนี้บายบายกับมือลายนะอันเดียวกัน บายบายกับมือลายนะอันเดียวกันแล้วมันลง
มันแรงเลขลาวบอกเลขแม่ใหญ่ดู แม่ใหญ่ถึกเลขอยู่มันแรงนี่นะ หืม โอ้เขาลืมบอกเลขให้จะจุ
ของเรามีอยู่อันอันหนึ่งเอามาแต่วัดเนี่ยก็ภูมันลงเดี๋ยวถาหวยไทยออกกันที่จุด
อืมวัดนั่นแหละ
อืม
เขาจะจุดหวยลาว
ลองของ
อีกสามสี่มื้อก็หวยไทยออกแล้วมื้อนี้วันที่สิบสามแล้วอีกสามมื้อ
สาม ขอไว้ตั้งแต่ผมขอไว้ตั้งแต่ไกล
ไปไปเล่นไป
มันจริงๆแล้วไม่ธรรมดาเพิ่นบ่ให้
อืม
คนเป็นตาย้านเพิ่นบ่ให้บ่
ไปบ่ข้าวมื้อหน้านำบ่
แรงก็จำกันไม่ได
ข้าวมื้อหน้านำบ่ ฮะ ข้าวมื้อหน้านำบ่
้
ฮะ ไปบ่ ไปบ่ไปนำบ่ ไปนำบ่ทิงทิงดิงดิงทิงทิงดิงดิงดาดิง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 ดาดิงดิงดิง เฮ้ย อาลีเด้ยเอ้ย อีลาอยู่กับไผ ฮะ ลาอยู่กับไผ เอ๊ะอ่าอยู่กับคนหรืออยู่กับผีฮะอีหล่าอยู่กับคนอยู่กับผีเหลียวเบิ่งหน้าโอ้ผีสัตว์ๆว่าซั่นเอาบ่แม่นเนาะ
โอ้ ลุงซะลุงเจ้าอายุเท่าไหร่ฮะอายุเท่าไหร่ขอตบปากแน่ <laughs> ขอตบปากแน่สิ มันดิมันแขวดิ คันแขว
เที่ยวเข้ามาลิ้นกับเพิ่นดูพี่น้อง ให้เพิ่นจื้อหน้า มาสุดหน้าจึงสิได้อุ้มเพิ่นอีกเฮ็ดคือยายมายายมายังเที่ยวมาดูเที่ยวมาดูเออเออ
มาซบยังหอดหอดโอ้ย
เออ เออ
สิมาซบอย่างนี้มันฮ้อนบ่ได้มากฮ้อน เป็นคนขี้ฮ้อน
ไปไปนำมาไปไป <laughs> บ่
สาวหาผมได้ดิมองมันดึง
ไปเฮ้ยใครอยู่นี่สวัสดีปะลุงสวัสดีปะลุงเอ๊ะสวัสดีปะลุง
บ๊ายบาย
เอ๊ะ
บ๊ายบาย
สวัสดีปะลุง
บ๊ายบาย
เอ๊ะ สวัสดีปะลุงเอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะเอาเอาสิกินคนแล้วเนี่ย โอ้ย
อืมอืม อืม ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
ครับ
ฮัลโหลอ่ะพี่น้องจ๋ามันเราภาษากันนะจ้าอ่ะบอกบุญนะพี่น้องบอกบุญกระเทนว่าแล้วนะจ๊ะนะ บอกบุญนะคะวันที่สิบเจ็ด
วันที่อะไร
ตรงกับวันอาทิตย์ตัวสีชวนบ่อเสือเห็ดลงทานไอศครีมมาจ้ะ
วันอาทิตย์นี้ อืม
ตรงที่เราก็มีแล้วขอบคุณนะน้องนกขอให้เป็นบุญสะพานนะจ๊ะ
เนอะ
<laughs> ขอให้เป็นบุญเป็นกุศลน้องนกเพิ่นให้ตังมาเนาะเมื่อวานเพิ่นเห็นเจ้าเสืออันอันหมากทุเรียนมาให้เด็กๆ
อืม
ขอบคุณน้องนกเด้อจ้าสองพันเด้อจ้าเด้อ
คนหลายๆ
แล้วก็สิเฮ็ดไอติมให้เพิ่นนำจ้าสำหรับสำนี้แล้วจ้าค่ะเนาะ ก็เลยขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจไปแล้วด้วยสวัสดีจ้าสวัสดีปะล
สบายดีสบายดุ
งบ๊ายบายบ๊ายบาย
ี